สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่องอาหารบำรุงสมอง เพราะหลายคนถามหมอมาว่าเนี่ยค่ะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เป็นโรคสมองกันเดี๋ยวนี้คนอายุยืนไงเป็นสังคมผู้สูงอายุ แล้วก็เริ่มมีปัญหาอัลไซเมอร์พาร์กินสันสั่นกันแงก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 หนูไม่อยากเป็นเลยค่ะ ป้าไม่อยากเป็นตามคุณพ่อของป้าเลยอะไรอย่างเงี้ย จะมีอาหารอะไรที่ช่วยต้านพวกโรคหรือบำรุงสมองได้ไหมต้านพวกโรคอัลไซเมอร์พาร์กินสันซึมเศร้าทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย จริงๆหมอจะพูดให้นะคะว่า มันไม่มีแค่อาหารมันต้องปรับทุกอย่างปรับพฤติกรรมทั้งหมดองค์รวม เช่นอะไรบ้างล่ะ การความเครียด การนอน การออกกำลังกายหรือมลภาวะต่างๆ บางครั้งเลี่ยงอาหารยังจะสำคัญกว่าอาหารที่กินเลยนะ เลี่ยงอาหารอะไรบ้างล่ะ เลี่ยงน้ำตาลเลี่ยงกินเหล้าสูบบุหรี่ พวกนี้ค่ะเป็นตัวกระตุ้นการอักเสบในร่างกายทำลายสมองทั้งนั้น ถ้าคุณยิ่งกินน้ำตาลเยอะๆ กินแป้งขัดขาว กินไขมันทรานของผัดทอดเนี่ย มันก็เข้าไปเกาะในหลอดเลือดในสมองเรานั่นแหละค่ะ ก็ทำให้เกิดเป็นโรคกลุ่ม NCD จำได้ไหมเบาหวานความดันไขมันโรคพวกนี้คือโรคที่เกิดจากการทำตัวเอง คนที่เป็นกลุ่มโรคนี้เพิ่มขึ้นโรคทางสมองจะเพิ่มขึ้นชัดเจนค่ะ คนที่เป็นเบาหวานไปเรื่อยๆจนอายุ50 60 65 เริ่มแล้วจำอะไรไม่ได้แล้วสั่นๆแล้วเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคกลุ่ม NCD เนี่ย พวกนี้จะทำให้มีโรคสมองเพิ่มขึ้นอัลไซเมอร์พาร์กินสันต่างๆเพิ่มขึ้น นะคะงั้นต้องทำหลายปัจจัยแต่ถามเรื่องอาหารมาหมอก็ตอบเรื่องอาหารให้ค่ะว่าอาหารไหนช่วยบำรุงสมองแต่ต้องทำปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะแต่วันนี้พูดถึง6อาหารที่ช่วยบำรุงสมอง อันแรกเลยนะคะน้ำค่ะน้ำขาดน้ำไม่ได้เลยน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากเซลล์เราในทุกเซลล์ประกอบด้วยน้ำซะ 70-80% นะน้ำทั้งนั้นงั้นถ้าคุณแบบขาดน้ำ dehydrate เซลล์สมองฝ่อค่ะช่วยกินน้ำเปล่าน้ำสะอาดสะอาดน้ำเปล่าไม่ใช่น้ำหวานนะคะเซลล์สมองเลือดจะไหลเวียนดีเซลล์สมองจะดีค่ะงั้นห้ามขาดน้ำข้อแรกเลยอาหารที่บำรุงสมองคือน้ำข้อที่2คืออาหารพวกกลุ่มโอเมก้า3โอเมก้า3นี่คือเป็นไขมันดีสำคัญมากๆคือสมองเราเซลล์สมองทั้งก้อนเราเนี่ยประกอบด้วยไขมันสัก 60-70% ค่ะแต่คุณเป็นไขมันที่ดีไม่ใช่เป็นไขมันที่แย่ไขมันที่แย่เซลล์ก็แย่เหมือนไหมเหมือนเราใส่เสื้อผ้าสวยงามใส่เสื้อผ้าขาดๆวิ่นๆมีรอยปะก็เหมือนกันค่ะมันทำให้องค์รวมไม่ดีงั้นคือโอเมก้า3เนี่ยช่วยบำรุงสมองมากๆเพราะมันมี EPA กับ DHA DHA ในเด็กเนี่ยจำได้ไหมว่าเด็กจะสมองพัฒนาดีต้องทาน DHA ให้เพียงพอส่วน EPA ลดการอักเสบ DHA เนี่ยมันเหมือนตัวกระตุ้นเซลล์สมองให้สมองพัฒนาเลยนะ ซึ่งในโอเมก้า3เราเนี่ยคือกินเพื่อหวังนี่แหละค่ะ EPA กับ DHA บางคนบอกว่า โอเมก้า 3 มีทั้งจากในพืชแล้วก็ในสัตว์ใช่ไหม ใช่ ในพืชเนี่ยเป็นฟอร์ม ALA ALA คือจากพวก flaxseed chia seed งาขี้ม้อน อะไรล่ะ ถั่ว อีดามะเมะ ถั่วและญี่ปุ่น อะไรพวกนี้ค่ะ พวกนี้มีโอเมก้า 3 แต่มันเป็นฟอร์ม ALA ซึ่งเราต้องการฟอร์มที่มันเป็น EPA กับ DHA เนี่ยคือจำเป็นสุดๆ เราก็ต้องพอร่างกายเราได้ฟอร์ม ALA ไปมันก็จะเปลี่ยนเองค่ะ ให้กลายเป็น EPA กับ DHA แต่ถามว่าเปลี่ยนได้เยอะไหมก็ส่วนใหญ่แล้วประมาณสัก 1% อะแต่เราได้ประโยชน์อื่นๆ ไม่ใช่ว่าจะห้ามกิน flaxseed chia seed ซึ่งมีโอเมก้า 3 นะ ก็เปลี่ยนเป็นฟอร์ม EPA DHA สัก 1% แต่ได้อื่นๆค่ะ ได้สารต้านอนุมูลอิสระ ได้ phytonutrient อื่นๆ ได้ไฟเบอร์อื่นๆ งั้นแนะนำกินด้วยค่ะ แต่ถ้าคิดว่าโอเมก้า 3 ที่จะได้ประโยชน์กับสมองเลยเนี่ย ต้องเป็น EPA กับ DHA ซึ่งต้องกินจากสัตว์ เพราะมันได้มาเลย EPA DHA จากปลา ปลาแซลมอน ปลาทูน่า พวกนี้ค่ะ แต่หมอก็เคยพูดคลิปเรื่องการกินปลาไปแล้วว่ามันก็มีพวกเจือปนด้วยโลหะหนักไง ปรอทตะกั่วต่างๆ งั้นองค์การอนามัยโลกก็ให้กินปลาสักแค่อาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ ถ้าจะไม่ไหวจริงๆ สมองฉันแย่มากๆ จะบำรุงป้องกันไว้ลดการอักเสบในร่างกายกินเป็นอาหารเสริมเลยค่ะ เพราะว่าอาหารเสริมเขาสกัดมาเอาโลหะหนักต่างๆออก เช่นของหมอในโอเมก้า3 plus เนี่ย เป็น EPA กับ DHA อย่างเข้มข้นนะ แบบปกติเพื่อนๆไปซื้อกันตามร้านขายยาต้องดูนะ เอา EPA บวก DHA เนี่ยให้เกินแบบ 600 มิลลิกรัมต่อเม็ด ส่วนใหญ่ใส่กันสัก 300 ความเข้มข้นอาจจะไม่เพียงพอ ของหมอนี่ 750 นะคะ ต่อเม็ดหนึ่ง แล้วมีโคเอนไซม์ Q10 ด้วย คือใครสนใจก็โอเมก้า3 พัทโอเคเลยค่ะ ไม่มีตรงนี้มานะคะ แต่ถ้ากินปลาเปลือได้ กินอะไรพวกนั้นได้ก็แล้วแต่ค่ะ แต่คือเนี่ยเป็นข้อหนึ่งที่บำรุงสมองเลย โอเมก้า3 นะคะ ต่อไปข้อต่อไปที่ช่วยบำรุงสมองอาหารข้อที่3 คือ พืชผักผลไม้สมุนไพรต่างๆ ช่วยมากๆ เพราะมีอะไรคะ มีวิตามิน มีแร่ธาตุ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากที่สรุปเด่นๆเลยนะ ก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ หามาทานเลยค่ะ เบอร์รี่ต่างๆ โอ้โห เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่ทำลายสมองได้ดีมาก วิตามินซีก็สูง งั้นคนกินพวกกลุ่มเบอร์รี่ไป บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ เบอร์รี่ต่างๆ จะช่วยต้านอนุมูลอิสระในเซลล์สมอง สมองจะแข็งแรง ลดการเกิดโรคต่างๆทางสมองนะคะ แต่ที่เด่นๆก็คือของเบอร์รี่ก็คือทาร์ตเชอร์รี่นะ เป็นเชอร์รี่ที่รสเปรี้ยว น้ำตาลต่ำมากๆ เปรี้ยวมากๆ สีแดงสดๆ อันนี้ค่ะจะมีสารทริปโตแฟน เป็นเหมือนกรดอะมิโนตั้งต้นในการบำรุงสมอง ก็จะเป็นทาร์ตเชอร์รี่ หลับได้ลึกหลับได้ดี ก็หามาทานกันก็ได้นะคะ อันนี้คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ต่อไปก็พวกธัญพืชต่างๆ ทานเลยค่ะ ข้าวโอ๊ต คีนัว งาดำ เม็ดทานตะวัน แม้แต่เม็ดถั่วแอลมอนด์ อะไรพวกเนี้ยค่ะ มันมีพวกแมกนีเซียม แมกนีเซียมนี่ช่วยในการบำรุงสมองมากๆนะ แมกนีเซียมนี่ช่วยผ่อนคลาย ทานแล้วหลับลึก หลอดเลือดก็ยืดหยุ่นดี แมกนีเซียมในกล้วยยังมีเลย แต่คือที่หมอพูดถึงข้อที่3เนี่ยคือกลุ่มพืชผักผลไม้สมุนไพร ก็คือแบบหามาทานเลยค่ะ มีแมกนีเซียมสูง มีพวกสารต้านอนุมูลอิสระในเบอร์รี่สูง ใช่ไหมเมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว ถั่วเพาะงอกทานเลยค่ะ มีกาบ้าสูงมากๆ ถั่วทั่วไปก็มีอยู่แล้วนะ มีกาบ้าอยู่แล้ว แต่ถามว่าถั่วเพาะงอกเนี่ยจะมีกาบ้าที่กำลังงอกขึ้นมาได้สักวัน2วันเนี่ยมีกาบ้าเพิ่มกว่าถั่วทั่วไป15เท่านะคะ ซึ่งกาบ้าเนี่ยเป็นสารเขาเรียกว่าสารสื่อประสาทในสมองทำให้สมองเนี่ยสมดุล งั้นคุณหาถั่วเพาะงอกมาทานเลยค่ะ เพราะได้กาบ้าสูงมาก นะคะ ผักใบเขียวอย่าพลาด ผักใบเขียวมีวิตามิน B วิตามิน B ช่วย calm down สมอง ช่วยกระตุ้นการหลั่งซีโรโทนิน เปลี่ยนเป็นเมลาโทนินกลางคืน ผักใบเขียวเช่นอะไรบ้างคะ ผักแคล ผักป้วยเล้ง ผักโขมต่างๆ พวกนี้ค่ะมีวิตามิน B ทั้งนั้น เด่นๆเลยนะ คือผักป้วยเล้ง ป้วยเล้งนี่เขาบอกว่าเป็นราชาแห่งผักเลยอะคือการศึกษาของริกแฮมที่อเมริกา บอกไว้ว่ามันช่วยชะลอความเสื่อมของสมอง ช่วยกระตุ้นเซลล์สมองได้ดีมาก เพราะมันมีวิตามิน B6 ค่อนข้างสูงด้วย และในผักป้วยเล้งนี่มีเหมือนมีเอนไซม์ที่แบบจะไปลดเซลล์สมองเสื่อมอะลดการทำลายของเซลล์สมองทานเลยค่ะ นี่อยู่ในข้อ3นะ คือพืชผักผลไม้นะหมอก็แนะนำว่าผักไปแครอทก็ดี แครอทนี่มันมีสารลูทีโอลิน อันนี้ก็ตุ้นความจำดีมาก กินน้ำแครอท กินพวกผักป้วยเล้ง กินมะเขือเทศ มะเขือเทศเอาให้สุกก่อนเอาไปโดนความร้อน มันจะมีสารไลโคปีน อันนี้ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะคะ กินองุ่นแดงมีเลสเวอราทอลใช่ไหมก็เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระเหมือนกัน พวกนี้ค่ะดีทั้งนั้น กระเทียม กระเทียมนี่คือมีไอสารไอเหม็นๆน่ะไอบางคนว่าเหม็นบางคนว่าหอมไอ sulfur compound พวกนี้ค่ะก็ช่วยกระตุ้นบำรุงสมองมีสารแอโรซินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบต่างๆกระเทียมนี่การศึกษาเยอะแยะมากมีอะไรอีกล่ะมีอะดีโนซีนในกระเทียมนะอันนี้เป็นตัวตั้งในนิวเคลียสของเซลล์เลยช่วยผลิต DNA RNA ให้ดีเลยก็คืออะดีโนซีนในกระเทียมงั้นกินพืชผักผลไม้สมุนไพรพวกนี้ค่ะกระเทียม ที่ขาดไม่ได้ขมิ้นชันค่ะขมิ้นชันนี่เขาบอกว่าการศึกษาเยอะแยะมากลดการอักเสบในเซลล์สมองลดการสะสมของพวก plaque amyloid plaque อะไรต่างๆเนี่ยอะมิลอยด์เขาเรียก amyloid plaque ในสมองที่เป็นตะกรันในสมองขมิ้นชันก็ช่วยนี่คือข้อ3นะคือหาพืชผักผลไม้สมุนไพรมาทานข้อที่4คือช่วยทานแป้งค่ะแต่ทานแป้งที่เป็น complex carb ที่มีประโยชน์บอกให้ไหมถ้าขาดแป้งนานๆแบบ impair mood อ่ะคุณจะอารมณ์หงุดหงิดคุณอารมณ์เสีย ความจำก็แย่ลง เพราะว่าแต่ต้องทานแป้งที่มีประโยชน์ค่ะไม่ใช่แป้งขัดขาวมักกะโรนีสปาเกตตี้เค้กครัวซองโดนัทคุกกี้ไม่ใช่ค่ะเป็นแป้งพวกหัวเผือกหัวมันข้าวโพด อะไรล่ะฟักทองมันญี่ปุ่นปิ้งอะไรพวกนี้ค่ะเป็นแป้งที่เป็น complex carbohydrate เข้าไปสมองเราอ่ะถึงใช้พลังงานจากคีโตนได้เนี่ยจะมี1ใน3ค่ะต้องใช้พลังงานจากแป้งและน้ำตาลอยู่ดีแต่ขอให้เป็นน้ำตาลที่มีประโยชน์พวกนั้นอ่ะพวกหัวเผือกหัวมันอ่ะค่อยๆ slow release คือค่อยๆการหลั่งน้ำตาลออกมาน้อยๆ นั่นก็คือกินแป้งที่มีคุณภาพสมองคุณจะดีพัฒนาสมองได้ดีลดการเกิดอัลไซเมอร์ได้อย่างชัดเจนไม่ใช่ว่าขาดแป้งชีวิตฉันไม่กินแป้งเลยกลัวแป้งไม่ใช่ค่ะเหมือนไขมันน่ะเราก็ต้องกินไขมันเป็นโอเมก้า3ที่มีคุณภาพช่วยพัฒนาสมองแป้งก็เหมือนกันค่ะคุณต้องกินแป้งที่มีคุณภาพคือเป็น complex carb ช่วยพัฒนาสมองช่วยความระบบความจำช่วยอารมณ์คุณขาดแป้งไปนานๆโรคจะถามหาค่ะแต่กินแป้งที่มีคุณภาพนี่คือข้อ4ข้อที่5คือน้ำมันมะกอกอยากพัฒนาสมองหามาทานเลยค่ะน้ำมันมะกอกมีโอเมก้า9โอเมก้า9เนี่ยช่วยควบคุมระบบไขมันในร่างกายทำให้ LDL ลดลงไตรกลีเซอไรด์ลดลง HDL เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยช่วยควบคุมระบบไขมันแล้วในน้ำมันมะกอกมีสาร oleocanthal อันนี้ค่ะเขาบอกว่าลดความเสื่อมของเซลล์ลดอัลไซเมอร์ได้ชัดเจนมากมีโพลีฟีนอลอื่นๆอีกเยอะเขาเรียกว่ามีสารไฮดรอกซีไทโรซอลพวกนี้ค่ะก็ในน้ำมันมะกอกทั้งนั้นก็จะทาน1ช้อนโต๊ะต่อวันช่วยบำรุงสมองก็ได้ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องทางสมองหรือจะกินคือหลากหลายที่หมอพูดอ่ะนี่คือข้อที่5คือน้ำมันมะกอกข้อที่6ก็คือช็อกโกแลต กินช็อกโกแลตแล้วอารมณ์ดีใช่ไหมแต่ขอเน้นเป็น dark chocolate dark chocolate จะไม่มีน้ำตาล จะได้แต่ผงเหมือนผงโกโก้แหละโกโก้กับช็อกโกแลตแค่สกัดเอาไขมันออกงั้นคือผงโกโก้กับพวกช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ ลดเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองลดความเสื่อมของเซลล์สมองมีลดภาวะเครียดมีสารโพลีฟีนอลในพวกช็อกโกแลตโกโก้ต่างๆในโกโก้นะมันมีทริปโตแฟนเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งบอกแล้วโปรตีนก็จำเป็นแต่เป็นโปรตีนที่มีประโยชน์ทริปโตแฟนทำให้ในสมองเรา calm down ผ่อนคลายเปลี่ยนเป็นซีโรโทนินมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะแล้วผงโกโก้ก็เป็นพรีไบโอติกดูแลลำไส้คุณเป็นอาหารของแบคทีเรียดีๆในลำไส้หมอกินผงโกโก้ทุกวันนะกินคนคนคนอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้แบคทีเรียในลำไส้เรามีอาหารดีๆแบคทีเรียดีๆเจริญดี gut brain connection ก็ดีโรคทางสมองก็ไม่ถามหาซึมเศร้า depress panic อะไรต่างๆนะคะงั้นก็คือหาอาหาร6ข้อนี้มาทานคืออะไรคะน้ำโอเมก้า3พืชผักผลไม้สมุนไพรต่างๆน้ำมันมะกอกเนี่ยสรุปให้ฟังแป้งที่มีธรรมชาติเป็น complex carb ผงโกโก้หรือ dark chocolate พวกนี้ค่ะซึ่งบางคนบอกว่า หมอที่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็มันไม่ได้กินตลอดอ่ะแล้วคุณพ่อฉันเป็นอัลไซเมอร์แล้วอยากให้มันกินอย่างนั้นตลอดหรือป้องกันไว้เลยก็คือ บีเบนเลยค่ะแต่ยังไม่อยู่ในหน้าจอนี้เป็นบีเบนเลยนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่หมอเน้นเรื่องการบำรุงสมองช่วยในการ ทำให้เซลล์สมองพัฒนาขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมคะบีเบนมี GABA หมอใส่ GABA นี่ที่เมื่อกี้หมอบอกแล้วเป็นช่วยสารบำรุงสมองช่วยเป็นสมดุลในสมองแต่ GABA ของหมอนี่เป็น GABA จากธรรมชาตินะคือจากข้าวญี่ปุ่นเป็นข้าวบาเล่ข้าวบาเล่ของญี่ปุ่นเอามาหมักด้วยแบคทีเรีย เขาเรียกว่าแลคติกแบคทีเรียทำให้มันได้สาร GABA ที่ทั้งแบบเข้มข้นบริสุทธิ์จากธรรมชาติเป็นข้าวจากข้าวบาเล่ญี่ปุ่นเลยเป็น GABA ซึ่งควรทานทุกวันเลยค่ะถ้าจากการบำรุงสมองรักษาสมดุลในสมองต้องทาน GABA ต้องทานเชอร์รี่เมื่อกี้ที่หมอบอกเป็นทาร์ตเชอร์รี่เป็นเชอร์รี่จากฝั่งอเมริกาที่เป็นลูกแบบแดงสด เปรี้ยวปี๊ดวิตน้ำตาลต่ำพวกนี้ค่ะทาร์ตเชอร์รี่จะเป็นสารตั้งต้นของทริปโตแฟนทำให้ ร่างกายยังไงล่ะเปลี่ยนเป็นซีโรโทนินเมลาโทนินหลับได้ลึกขึ้นหลับได้ดีขึ้นบำรุงสมองนะคะแล้วก็มีหมอใส่ป๊วยเล้งด้วยป๊วยเล้งนี่เป็นตัวแมกนีเซียม วิตามิน B6 ในผักป๊วยเล้งนี่เป็นราชาเลยอะในการบำรุงสมองนะคะก็คือทานเลยแมกนีเซียมนี่ก็ช่วยผ่อนคลายสมองกล้ามเนื้อตึงตัวใช่ไหมเพิ่มเลือดไหลเวียนไปที่สมองส่วน B6 ก็ช่วย calm down สมองคลายอ่ะงั้นคนที่จะเป็นโรคต่างๆเนี่ยคือหลับก็ไม่ลึกหลับก็ไม่ดีสมองก็ไม่ได้ใส่สารอาหารบำรุงสมองเข้าไปพวกนี้ค่ะช่วยหรือในบีเบนของหมอเนี่ยมีชื่อว่ามี กรดอะมิโนชื่อว่า L-threonine ซึ่งสกัดมาจาก เขาเรียกว่าอะไรล่ะใบชาจะใบชาเขียวใบชาดำอะไรมีหมดเลยแต่เราจะไม่เอาสารคาเฟอีนในชาถ้าเรากินชาเนี่ยต้องกินตอนเช้าบำรุงสมองจริงได้กรด L-threonine เข้าไปจริงแต่ก็คือต้องกินช่วงเช้านะเราต้องกินให้เข้มข้นพอเธอจะเจอคาเฟอีนแล้วจะนอนไม่หลับกลางคืนได้แต่ถ้าเกิดว่าสกัดมาเลยเนี่ยเป็น L-threonine ที่เป็นกรด amino acid เลยเขามีการศึกษาว่า L-threonine ในชาเขียวเนี่ยช่วยทำให้สมองเป็น alpha wave เหมือนเรานั่งสมาธิอะค่ะสมองปกติของเราจะเป็น beta wave แต่ถ้าเกิดเราหายผ่อนคลายอยู่ในคลื่นโหมดที่ผ่อนคลายนั่งสมาธิฟังเพลงคลื่นสมองจะเป็น alpha wave คือเขาให้คนลองกิน L-threonine เนี่ยแล้วก็ มาตรวจวัดดูแค่1ชั่วโมงผ่านไปเลยนะคลื่นสมองเป็น alpha wave เปลี่ยนคลื่นสมองเป็น alpha wave อ่ะก็คือเนี่ยค่ะหมอใส่ไว้ในตัว B-Ben เนี่ยก็จะมีทั้ง GABA มีทั้งทาร์ตเชอร์รี่ที่เป็นตัวตั้งต้นของทริปโตแฟนใช่ไหมมีป๊วยเล้งมีแมกนีเซียมมีวิตามิน B6 มี L-threonine อะไรพวกนี้ค่ะก็เป็นตัวช่วยบำรุงสมองถามว่า ช่วยอะไรได้บ้างหรอก็ช่วยเรื่องเนี่ยค่ะลดอัลไซเมอร์พาร์กินสันผ่อนคลาย panic depress ซึมเศร้านอนไม่หลับนอนหลับไม่ลึกเพราะ GABA มันช่วยปรับสมดุลสมอง ผ่อนคลายทาร์ตเชอร์รี่อะไรพวกนี้ค่ะก็คืออยู่ในบีเบนถ้าสนใจก็ติดต่อ @wishplus ยังไม่ได้เอารูปลงนะคะแต่ก็คือผลิตภัณฑ์มีมาแล้วแล้วก็ทำแบบ ในแคปซูลจากผักนะ คือหมอไม่ชอบอะไรที่เป็นสารเคมีแต่อยากได้ GABA จากข้าวบาเล่ญี่ปุ่นอยากได้ทาร์ตเชอร์รี่ที่ช่วยให้ calm down สมองบำรุงสมอง ก็เหมือนกับ หมอเจอมาแล้วอ่ะคุณยายหมอตอนนี้อายุ96อยู่ที่เพชรบุรีไปถึงจำไม่ได้ยายจำหมอไม่ได้แล้ว คือทั่วไปแข็งแรงดีหมดงั้นพวกอัลไซเมอร์น่ากลัวค่ะหรือแบบบางคนสั่นพาร์กินสันอย่างเงี้ยหมออยากจะให้สาร neurotransmitter ในสมองดีใส่อาหารบำรุงสมองแมกนีเซียมเนี่ยห้ามพลาดเลยอ่ะผักป๊วยเล้งอย่างเงี้ยวิตามิน B อย่างเงี้ย หรือแบบคุณหามากินไม่ได้อ่ะผักป๊วยเล้งเป็นกำๆหรือเชอร์รี่ที่มันมีสารทริปโตแฟนทาร์ตเชอร์รี่อย่างเงี้ย GABA อย่างเงี้ยคืออยากได้ธรรมชาติอ่ะ หรือแบบชาเขียวจะมาบังคับให้ยายทาน L-theanine มันก็ต้องจะให้กินแล้วก่อนนอนหลับได้ลึกหลับได้ดีด้วยนะคะ ก็ช่วย หรือแม้แต่ขมิ้นชันอย่างเงี้ยก็ช่วย แต่ก็หาขมิ้นชันทานเลยค่ะ ไม่ได้ใส่อยู่ในบีเบนนะ แต่ในบีเบนมีพวกเนี้ยครบเลย แล้วก็ให้กินสัก 2 เม็ดก่อนนอนเนี่ยช่วยหลับได้ลึกหลับได้ดีมาก หลับได้มีคุณภาพนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ แต่ในขมิ้นชันก็อยู่ในโปรเบต้านะ โปรเบต้านี่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีมะรุม มีมะขามป้อม ขมิ้นชัน คืออันนี้ก็ช่วยลดการอักเสบในร่างกายองค์รวมทั้งหมดโรคต่างๆ แต่ถามว่า ช่วยในการนอนหลับไหม มันไม่ได้ช่วยขนาดนั้น ช่วยปรับสมดุลองค์รวม แต่บีเบนเนี่ยช่วยนอนเลยค่ะ เพราะใส่กาบ้าไปอย่างเต็ม max เลยแบบ 300 มิลลิกรัมอ่ะ ใส่กาบ้าทาร์ตเชอรี่นี่ก็อย่างเยอะค่ะ ก็คือแบบแต่ละ max แต่ละอย่างนี่เต็ม max อยู่แล้ว ก็คือสนใจบีเบนก็ติดต่อ แอดมินมาได้นะคะ แต่ที่หมอพูดเนี่ยวันนี้คือ 6 ข้อ 6 อาหารที่บำรุงสมองก็ไปหาทานตามนั้นได้เลย แต่ใครไม่สะดวกก็บีเบนค่ะ แต่ทำพฤติกรรมอื่นๆด้วย ออกกำลังกายไม่เครียดนอนให้พอทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วย แต่บีเบนก็ช่วยการนอนนะ คือหลายคนกินมาแล้วบอกว่าโอ้ ตื่นมาตอนเช้าๆยังเพลียๆง่วงๆอยู่อาจจะต้องกินก่อนนอนสักชั่วก่อนเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยค่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวฤทธิ์มันออกยาวนะคะ โอเคค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ ฝากติดตามกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ให้เพื่อนๆสมองดีนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ